ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับรายการ Crazy Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม <laughs> ที่ชื่อว่า Corridor นะครับ ตอนผมไม่ใช่นั่งเล่นอยู่คนเดียวนะครับ ผมนั่งอยู่กับเพื่อนนะครับ แม่งคนเดียวหลอนเกินนะครับ มี3คนนะครับ ชื่อไอ้หนึ่งไอ้ก๊อตนะครับ แล้วก็ผม มาครับ มาเริ่มเล่นเกมเลยครับ แม่งหลอนอุบาท หลอนนะครับเกมนี้ เห็นว่า พี่เอกนะครับ พี่เอกเฮดล็อกครับ เคยเล่นเกมนี้มาแล้วนะครับ หลอนเหมือนกันก็เลยอยากจะมาเล่นดู น่ากลัวจริงๆเกมนี้ แค่ดูเสียงก็รู้แล้ว นะโอ้ย I will not listen เรามาอยู่ในห้อง ห้องหนึ่งนะครับ เกิดมานะครับ ปั๊บ ปั๊บ คอย โอ้โห เฮีย เฮีย fuck you ค้าง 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 วิ่งแล้ว เดิน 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 slow motion นะครับ โอ้ย หันหลังไปดู หันหลังไปดู ผมต้องแบบ เดินนะครับ เดินอย่าง slow motion นะ ไอ้ เอ้ย slow ไอ้จอ โอ้ย น่ากลัวจริงๆนะครับเกมนี้ เสียวหลังจริงเลย นะเอ้ย อะไรวะ ไม่มีอะไร โอเคนะครับ เกมนี้ไม่สามารถเปิดตู้ได้นะครับ ไม่ใช่เกม Amnesia แล้วก็เดินต่อไป โอ้โห เอาไงวะเนี่ย ขวดบั๊ก เราต้องถือขวดไปด้วยนะครับ พอมันมานะครับ คว้างแม่งเลย เฮ้ย ชิป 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 ขวดไหน เอาขวดยังอยู่ เฮ้ย ขวด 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 มานะครับ เกมนี้สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดแห่งความหลอนเลย เฮ้ย เสียงใครหัวเราะวะ อารมณ์ดี จริงนะ ไอ้ เฮ้ย เสียวเว้ย เอาเฮ้ย จะปิดทำไม มาตาย ไม่มีอะไรนะครับ แล้วมันมีขวดนะครับคว้างขวดหนึ่งเก็บขวดหยิบขวดหยิบเอาอย่างงานนอก ขวดอะไร ขวดยังอยู่ ขวดข้าไม่เอาแล้วขวดบัวลอย ต้องเฮ้ย เก้าอี้หักใครมานั่งวะเนี่ย โอ้นั่งด้วยนั่งด้วย โอ้ย นั่งเก้าอี้หน่อย เก้าอี้หักนั่งไม่ได้อะไรอีกเนี่ย ช่างมัน เกมนี้หลอนจริงๆเลย กระโดด เฮ้ย เสียวชิบหาย ไม่พูดอะไรบ้างครับหาคุณก้อนครับพูดอะไรหน่อยนะครับ พูดอะไรหน่อยครับ
เรียนเกิดมา
พูดอะไรหน่อยนะครับ
พูดครับ
เป็นไงครับเกมนี้แม่งหลอนไหมครับ ไม่กรีดกับกูบ้างครับ
สบายสบายครับ สบายครับ แต่หลังๆก็ไม่ค่อยสบาย
สบาย หลังๆนี้นะครับเอา อเมริกาเลยนะ
ได้เหาะได้
คนไทยบินได้ เกิดเป็นโกโก้คัน เสียวจริงๆเกมนี้
ตอนนี้ผมต้องกดถอยหลังก่อนครับได้ครับเสียวปีครับ
คุณก็แต่คนหนึ่งได้ทำการ แม่งทิ้งกูไว้คนเดียวนะครับเฮี้ยมากสองคนนี้ มันกลับไปนอนมันไปนอนอยู่นะครับ ผมนั่งอัดคลิปอยู่เนี่ย เฮ้ยโอ้ยแดงไอแดงซอมบี้
เนี่ยศพกำลังโดนซัมเบ้อยู่
ศพกำลังโดน ซ้ำอยู่นะครับ
ลืมปิดประตูลืมปิดประตู
ว้าว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ดงผลไม้ นี่มันโรงแรมอะไรกันเนี่ย
นี่มันโรงแรมเหรอครับเนี่ย
อยากไปอยากย่อยใหญ่หนึ่ง
เฮ้ยเกมหลอนนะครับ
ติดหัวหมด
ว้ายตายแล้ว
ไม่ตายสิ
อ้าว อ้าว
ไม่คิดว่า เสียงอะไรเนี่ย
ระวังเกมที่มันสุดโก้ย สุดโก้ยโก้ยกับสุ ใครยืนอยู่ครับเนี่ย
ผมครับญาติไป
ใครนะครับโอ้ยญาติไอหนึ่งญาติไอก๊อตไอหนึ่งนะครับ ส่งมันครูไป ไม่อยู่แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้ว ยืนเรียกพ่อมึงอยู่ครับ ยืนทำบ้าอะไรอยู่นั่นเอายืนแบบตีลังกาอยู่ไม่ไปแล้วไม่เอา ไม่เอาแล้วก็ ไม่ไหวอะขวด หลอนมากเกมนี้หลอน
เลือดมากินเลยเพิ่มเลือดหน่อย
กินเลือดกินเลือดซุยเลือดซุยเลือดปั๊บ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 
นี่ครับเลือด
ฮะตรงนี้มีอะไรครับ I somebody มีคนหายใจอยู่ข้างหลังอ่ะ ใครวะใครวะ ใคร ใครหายใจ เอ้ยญาติไอหนึ่งมา ญาติไอหนึ่งมา
นี่ครับรู้สึกว่า โอ้โห
พ่อมึง ยืนอยู่ได้
ห้อง70นะครับผมวงหลอนพิก้า
407เที่ยวบินอรหันต์
ไม่ใช่ครับอันนี้406โรงแรมอรหันต์
วันนี้ เปลี่ยนจากหนังมาเป็นเกมครับ
ระวัง
วันนี้เจนยานทิพย์ก็ได้บอกว่า สัมผัสถึงวิญญาณแห้งเหี่ยว
ตอนนี้ครับ
วิญญาณแห้งเหี่ยวมีด้วยครับ เอ้ยกระดูก
คุณก็
ศพพ่อไอ้ก๊อต
ตอนนี้ครับคุณก็จิตสัมผัส กำลังสัมผัสถึง
ต
ใครอยู่ข้างหลังของเรา
อนนี้นะครับ ก๊อตจิตสัมผัสนะครับ
ระวัง
ก๊อตจิตไม่
นั่นเฮ้ยมาแล้ว
ปกติ
มาแล้วข้างหลัง
ไว้ตาย เฮ้ย
ไปไหนดิ
ครับผม
อ๋อ เออ อ๋อ
ไส้ในผีครับนี่คือไส้ในผี
เออ อ๋อ
อันนี้คือ
เออ
ไส้ในผีครับ
โอ้ยเจ็บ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  มันคืออะไรกันเนี่ยโรงแรมเร็วๆโรงแรมอะไรวะเนี่ย
โรงแรมไส้ในผีครับ
ไม่เอาแล้ว วาย
สัมผัสได้ถึงเทียนวาบันวา
ใครเที่ยวหัวเราะอยู่ตรงนี้
วาย
ตกใจเม็ดเลยนี่
เทียนเทียน โอ้ ถึงที่บูชายัญ
โอ้ย
ต่อจากนี้นะครับว่าเราเตรียมตัวถอยหลัง
แต่หลังก็
อย่าถอยสิครับกูกลัว
ผมก็กลัวครับ
อย่านะครับเข้ามาใกล้ๆกันนะครับ
ผมเลยจอดถอยลงไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กรุณาลดเสียงลงด้วยนะครับโอ้ยโอเค
ตรงนี้น่ากลัวนะครับผม
โอ้ยเอานี่ห้องอะไรนะครับเนี่ย เฮ้ย เกลียนจริงผี จบแล้วนะครับสำหรับเกม The Corridor นะครับ <laughs> ถ้าผม คลิปหน้า ผมว่าจะเล่นเกม Amnesia นะครับเดี๋ยวไม่มีโอกาส สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ